โอ้โห งูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่มันขึ้นจากคลอง มันกินอะไรมันเนี่ย โอ้โห ดูท้องมันสิ โอ้โห โอ้โห มันกินอะไรมาทั่ว ดูหัวมันอยู่นู่น โอ้โห ใกล้ๆหน่อย โอ้โห ดู นี่หัวมันนี่นะ ดูตัวมันสิ มันหนักท้องมันขึ้นไม่ไหว โอ้โห มันกินอะไรเข้าไปน่ะ โอ้ย น่ากลัว โอ้โห มันล่ออะไรเข้าไปในท้องมันวะน่ะ โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว จะเข้ากอไผ่กอนี้เลยเนี่ย มีญาติพี่น้องอยู่นี้เปล่าวะ โอ้โห ตัวคงจะหลายกิโล ยาวมาก ว้าย ขนลุกขนพองสยองเกล้า ถ้ามันรัดเรานี่เราคงจะแย่ มันรัดเรานี่เราเดี้ยงเลยเนี่ย โอ้ย น่ากลัวเลยเช่นนี้ โอ้โห โอ้ย มันน่าจะกินไก่ชาวบ้านมาแน่เลย โอ้โห ดูท้องมันเนี่ย มันขึ้นจากน้ำ โอ้โห โอ้โห ตามไปดูวิถีมันดิ มันจะเข้ารูไหน เข้าไปในกอไผ่แล้วนะครับ ผมขึ้นมานอนแล้วเนี่ย มานอนย่อย ไปกระดึกกระดึกกระดึก ค่อยๆไป ค่อยๆไป มันค่อยๆไป โอ้โห โอ้ย ใหญ่โตมโหฬาร ไปดีกว่าฉัน ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว เสียว อาจจะมีตัวที่สองมารัดเรา